สวัสดีครับ กับผมนาย Rattasart Somprasert นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ประวัติการทำงานของผมนะครับ ผมเคยได้รับคัดเลือกได้ประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิตผู้นำด้านวัฒนธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงวัฒนธรรมครับ ทั้งนี้ผมยังได้รับคัดเลือกได้เป็นหัวหน้าห้องตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ นอกจากนี้แล้ว ผมยังเป็นแกนนำนักเรียนเพื่อที่ปรึกษา วาย ซี ผมได้มีโอกาสในด้านการเป็นวิทยากรในการให้ความรู้อบรมเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาในการขยายเครือข่ายของนักเรียนแกนนำ วาย ซี ทั้งนี้จะเกิดการ ร่วมมือการประสานงานเพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ครับ ผมจากหัวข้อนะครับ ผมจะนำประสบการณ์ความรู้ที่ได้อบรมมานะครับ มาบอกเล่าสู่ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือคนในท้องถิ่นของตัวเองนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ถึงประชาธิปไตยบทบาทหน้าที่และการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในสังคมนั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมในฐานะเป็นเยาวชนคนหนึ่ง ผมจะประสานงานกับทางผู้นำชุมชนบุคลากรทางท้องถิ่นนะครับ ในการจัดค่ายทำกิจกรรมการอบรมเชิงบูรณาการนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในด้านทางประชาธิปไตยและบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ เพื่อให้คนในสังคมเนี่ย เกิดความตระหนักรู้ถึง บทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้สังคมของเราเนี่ยท้องถิ่นของเราเนี่ยเกิดการพัฒนาและเกิดความยั่งยืนนั่นเองครับ